สวัสดีทุกคนนะครับ กลับมาอีกครั้งนะครับกับ SIRAS Podcast นะครับ หลังจากห่างหายไปนานเกือบ 5 เดือน ซึ่ง 5 เดือนที่ผ่านมานะครับ เอื้อก็ยุ่งมากๆเลย ไม่ว่าจะเป็นเรื่องการเตรียมตัวเข้ามหาวิทยาลัย การต้องปรับตัวกับอะไรหลายๆอย่างนะครับ จึงทำให้เอื้อไม่ได้คิดเรื่องพอดแคสต์เลย จนกระทั่งวันนี้ วันที่เอื้อได้รู้จักกับเพื่อนใหม่ๆในรั้วมหาวิทยาลัย ได้สนิทได้คุ้นเคยกันมาก ก็ยิ่งทำให้เอื้อได้เรียนรู้ประสบการณ์จากเพื่อนๆมากมาย เช่นเดียวกันกับวันนี้นะครับ เป็นเรื่องราวเกี่ยวกับ Beauty Standard และ Beauty Privilege หลายๆคนคงทราบกันดีแล้วว่าคืออะไร แต่ถ้ายังไม่ทราบ วันนี้เอื้อก็จะพาหมิวหมิวมาเล่าประสบการณ์ส่วนตัว และความรู้เกี่ยวกับ Beauty Standard และ Beauty Privilege มาดูว่ามันคืออะไร และมีที่มาอย่างไร ไปรับชมกันเลยครับ เพราะประสบการณ์คือการเรียนรู้ คุณกำลังฟัง SIRAS Podcast ก่อนอื่นนะครับ เอื้อขอต้อนรับหมิวหมิวพิชานันท์โอภาสครับผม สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
หมิวหมิวแนะนำตัวกันเลย
หมิวหมิวพิชพิชานันท์โอภาสค่ะ จากคณะสถาปัตยกรรมสาขาภาพยนตร์และดิจิทัลมีเดียค่ะ
รู้สึกเป็นยังไงมาได้มาอยู่ช่องเอื้อบ้าง ปกตินี่เอื้อได้ไปโผล่ช่องหมิวใช่ไหม
<laughs> ก็ตื่นเต้นค่ะ แล้วก็เป็นเกียรติมากๆที่ได้มา อัดพอดแคสต์เป็นครั้งแรกในช่องเอื้อค่ะ
ก่อนอื่นนี่หมิวเคยฟังพอดแคสต์หรือว่าชอบอะไรเกี่ยวกับพอดแคสต์มาบ้างหรือเปล่า
จริงๆไม่เคยฟังเลยค่ะ แต่ว่าก็เห็นอยู่ว่าแบบมันมี iPodcast เนี่ยขึ้นมาแล้วก็อยากจะลองทำดูเหมือนกันค่ะ
ใช่ มาสงสัยมานานแล้วว่า Beauty Standard และ Beauty Privilege นี่มันคืออะไรครับหมิวหมิว
Beauty Standard นะคะ คือมาตรฐานความงามในอุดมคติที่ถูกถ่ายทอดผ่านสื่อกระแสหลัก อย่างเช่นสื่อออนไลน์หรือว่าสื่อโฆษณา เป็นการให้ความสำคัญกับความงามเพียงมิติเดียว และมองข้ามความหลากหลายของมนุษย์ค่ะ อย่างเช่นแบบจะต้องขาวเท่านั้นถึงจะสวย จะต้องผอมเท่านั้นถึงจะสวยอะไรแบบนี้
อ๋อ ซึ่งแสดงว่าส่วนตัวงั้นเหมือนโดนเอื้อด้วยเหรอมั้ง คือเราก็จะต้องมีแบบบรรทัดฐานของเราเนาะที่จะมองผู้หญิงว่าแบบว่าอ่ะ คนนี้คือคนสวยในสายตาเรา ซึ่งมันก็ตรงสเปคอะไรเงี้ย อีกคนนึงอ่ะ เขาก็สวยในแบบของเขา แต่เรายังอยู่ในเกณฑ์ที่แบบว่า อ่ะยังไม่สวยนะอะไรเงี้ย แบบนี้ใช่เปล่า
อืมก็ไม่เชิงนะคะ คือมันจะเป็น beauty standard ของ หลักๆแบบของประเทศหรือว่าในโฆษณาอย่างเงี้ยก็จะต้องแบบ บอกว่าขาวสวยอะไรอย่างเงี้ย
อืมอ๋อ
คือไม่ใช่เชิงแบบ type ของตัวเองแต่ว่ามันจะประมาณแบบ
เป็น
ทั่วประเทศอะค่ะ
ประมาณนั้นเลย
เป็น ผู้หญิงที่สวยในแบบที่ผู้ชายส่วนมากจะชอบอะไรแบบนี้ค่ะ
อ๋อโอเคแล้ว เกี่ยวกับ beauty privilege ยังไงอะ
คือ Beauty Standard เนี่ยมันสร้างความบอบช้ำแล้วก็ทำลายคุณค่าแล้วก็ความมั่นใจของคนหลายคนเลยค่ะ
อืม
เพียงแต่ว่าพอเขาไม่ได้อยู่ใน Beauty Standard อย่างเช่นแบบหมิวเองอะหมิวก็ไม่ได้สวยใน Beauty Standard ของประเทศไทย อย่างเช่นหมิวผิวสีน้ำผึ้งใช่ไหม
อ่าฮะ
หมิวก็จะโดนคำพูดประมาณว่าถ้าหมิวขาวอะหมิวจะสวยมากเลยนะ
อืม
หรือไม่ก็แบบเอ้ยหมิวสวยนะแต่แบบหมิวดำอะอะไรอย่างเงี้ย
เออ
เออก็จะโยงไปถึงการบูลลี่หรือว่า
อ่า
การแบบ body shaming แล้วก็เป็นต้นเหตุของ beauty privilege ด้วย
อืม แล้วตอนที่เราได้ยินคำชมแบบเนี้ยเราถือว่าเป็นคำชมป่ะสำหรับเรา
เรารู้สึกว่ามันไม่ใช่คำชมอ่ะ
อ่า
มันคือเหมือนแสดง beauty standard ที่แบบเป็นมิติเดียวอ่ะเหมือนหมายถึงว่า
อือฮึ
เขาไม่ได้คิดว่าเราสวยจริงๆ
อืม
เขาคิดว่าถ้าเราขาวเราจะสวย
อืม
ถ้าเราผอมกว่านี้ ถ้าเราอ้วนกว่านี้เราจะสวย
อ่ะแล้วทีนี้มันเกี่ยวกับผู้หญิงอย่างเดียวหรือเปล่าแบบเช่นเอื้อเหมือนกันเอื้อก็เป็นคนที่ผิวแทนแล้วการที่แบบว่าอ่ะเอื้อหน้าตาแบบนี้ดู ตี๋ๆอย่างนี้ถ้าเอื้อขาวเนี่ยเอื้อจะดูหล่อมากเลยแบบนี้เอื้อถือว่าเป็น beauty standard ของใครหลายๆคนเปล่าหรือว่าเป็นแบบ beauty privilege ไหม
ใช่ก็คือเหมือนเอื้อก็โดนบูลลี่เหมือนกันใช่ไหม
อือฮึ
มันก็เหมือนแบบว่า ถูก beauty standard แบบเป็นไม้บรรทัด กั้นไว้อะว่าแบบเนี่ยเอื้อถ้าเอื้อขาวนะเอื้อจะหล่อมากเลย
อืม อ๋องั้นแสดงว่า beauty privilege หรือ beauty standard เนี่ยไม่ได้จำกัดความว่าจะต้องเป็นผู้หญิงอย่างเดียว
ใช่
เป็นได้ทุกเพศทุกวัยที่ ถูก บรรทัดฐานของสังคมมองประมาณนี้อะไรอย่างนี้ใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
ซึ่งหลายๆคนก็ได้รู้แล้วเกี่ยวกับเรื่อง beauty standard กันมาแล้วนะครับดังนั้น เอื้อก็จะให้มิวมิวมาเล่าประสบการณ์เกี่ยวกับเรื่อง beauty privilege ที่มิวมิวได้ผ่านมานะครับเช่นเดียวกันก็คือประสบการณ์คือการเรียนรู้นะครับเราก็จะได้มาเรียนรู้ไปด้วยกันกับประสบการณ์ของมิวมิวครับผม
เออจะมาพูดความหมายของ beauty privilege กันก่อนนะคะ
อ่ะโอเค
ว่าเผื่อเพื่อนๆยังไม่รู้กันนะคะคือ beauty privilege เนี่ยมันคือสิทธิพิเศษของคนสวยนั่นเอง แบบปฏิเสธไม่ได้เลยว่าคนที่หน้าตาดีหรือว่าคนที่อยู่ใน
อืม
beauty standard เนี่ยจะได้รับความสนใจมากกว่าได้รับโอกาสต่างๆมากกว่าได้ทำกิจกรรมมากกว่าผิดกับคนที่หน้าตาธรรมดาที่จะแบบถูกมองข้ามหรือว่าถูกรับการปฏิบัติแบบไม่เท่าเทียม
อืม
อย่างเช่นตัวหมิวเองอะคือหมิวอะเป็นคนที่ได้รับทั้ง beauty privilege แล้วก็ไม่ได้รับ beauty privilege คือ
หมายความว่า
คือบางทีอ่ะหมิวก็ได้รับ
อ่ะ
privilege นั้น
อื
บางทีหมิวก็ไม่ได้รับ
ม
privilege นั้นคือหมิวหน้าตากลางๆอ่ะบาง
คือก็ไม่ถึงกับแบบแย่แล้วก็แบบว่าไม่ถึงกับไม่ได้รับโอกาสเลยจากตรงนั้นอืม
ใช่ ใช่คือ ด้วยความที่อยู่ตรงกลางอ่ะมันก็เลยเห็นทั้งสองแบบว่าการที่เป็นคนที่ได้อยู่ใน beauty privilege กับคนที่ไม่ได้อยู่ใน beauty privilege มันรู้สึกยังไง
อืม
คือ แบบหมิวอยู่เฉยๆอ่ะก็มีรุ่นพี่มาติดต่องานเต็มไปหมดเลย
อืม
ในขณะที่เพื่อนบางคนอ่ะเขาก็อยากทำงานเหมือนกันแต่เขากลับไม่ได้รับ
อืม
privilege นั้นๆอ่ะ
อืม
ด้วยความที่ beauty standard ของประเทศไทยมัน ค่อนข้างจำเพาะเจาะจงอะ
อือฮึ
ทำให้แบบอะไรหลายๆอย่างในโฆษณาในหนังหรือว่าอะไรก็ตามก็จะแบบมักจะอยู่ในจำพวกนี้เท่านั้นแบบไม่มีความหลากหลายในความสวยงามอะ
อืม อืม
ตอนเราพูดถึงมุมที่เราได้รับ privilege แล้วเราจะมาพูดถึงมุมที่เราไม่ได้รับ privilege มาก
อือฮึ
ก็ด้วยความที่ว่าหมิวอ่ะมีเพื่อนสวยๆหลายคนในกลุ่มอย่างเงี้ยก็จะมีเพื่อนที่แบบสวยมากอะไรอย่างเงี้ย แล้วเวลาไปออกเข้าค่ายหรือว่าไปทำกิจกรรมต่างๆอ่ะ
อืม
เหมือน พี่เขาก็จะแบบสนใจแต่คนนั้นแซวแต่คนนั้นหรือว่าแบบให้ออกไปทำกิจกรรมอะไรอย่างเงี้ย
อืม
แล้วเราก็จะกลายเป็นแบบอากาศหรือว่าเป็นคนที่แบบไม่มีตัวตนไปเลยมันทำให้แบบ อ้าวแล้วเราอะ อะไรอย่างนี้
<chuckles>
แล้วก็แบบตอนนั้นอ่ะมิวเคยจ้างตากล้องมาถ่ายรูป
อืม
กับเพื่อนอีกคนนึง ซึ่งแบบเขาสวยมากอะไรอย่างเงี้ย แล้วคือตากล้องอ่ะก็ถ่ายแต่คนสวยคนนั้นอ่ะ
อ้าว
เราก็ไม่สนใจเราเลยแล้วแบบไม่ถ่ายให้เราเลยอ่ะ
อา
เออแล้ว
เออๆ
คือเราก็จ่ายเงินเหมือนกันนึกออกไหม
อันนี้ก็มีเหมือนกันทางจังหวัดเขาให้มาถ่ายรูปเกี่ยวกับสถานที่ท่องเที่ยวในจังหวัดก็ได้ไปถ่ายกับเพื่อนๆที่ค่อนข้างจะมีสีผิวที่ขาวๆอะไรอย่างเงี้ยแล้วทีนี้พอได้ไปถ่ายในเซตหนึ่งมันจะเป็นเซตที่ด้วยความที่เราอะเป็นคนที่ผิวเข้มกว่าเพื่อนอะไรอย่างเงี้ย พี่ตากล้องเขาก็เลยบอกว่าอ่ะลองไปอยู่ตรงแดดดิไปอยู่ตรงแดดหน่อยอะไรอย่างเงี้ยซึ่งเรายืนอยู่แดดคนเดียวเว้ยในความรู้สึกนั้นอะเราก็หัวเราะแห้งๆอะไรต่อไปอะไรเงี้ยส่วนตัวก็ว่าโอเคมันเป็นงานของเขาเขาอาจจะถ้าเราไปอยู่ด้วยกันกับเขามันอาจจะแบบ
อืม
contrast กับคนอื่นเกินไปอะไรเงี้ย
อืม
ก็เข้าใจในจุดนั้นแต่ว่าถ้ามาพูดถึงเรื่อง beauty privilege ตรงนี้มันก็มันก็น่าจะอยู่ในประเภทเดียวกันเพราะว่ามันก็กระทบจิตใจเรานิดนึง
อืม
อืม
คือมันโยงไปถึงเรื่องแบบบูลลี่หรือแบบ body shaming ได้เลย
อ่าใช่ๆ
คือเราโดนบูลลี่แบบไม่รู้ตัว คือเขาอาจจะแบบไม่ได้มีเจตนาร้ายแต่ว่าการที่เขาพูดแบบนั้นออกมามันก็ทำให้เรารู้สึกแย่เหมือนกัน
อือฮึ
ทำให้แบบความมั่นใจเราลดลงได้เหมือนกันแล้วเนี่ยมันจะมีแบบพวกกิจกรรมที่เกี่ยวข้องกับ beauty privilege ด้วย
อือฮึ
อย่างเช่นแบบดาวเดือน
อ่า
ลีด ถือพานการถือพานไหว้ครูเป็นดรัมเมเยอร์อย่างเงี้ย
โอ้ยซึ่งเยอะมากนะในชีวิตเราที่เราต้องผ่านมาแบบเนี้ยเออ
ใช่ ใช่ คือกิจกรรมที่เอื้อให้คนสวยอ่ะ มีเยอะมากเลยอย่างลีดอย่างเงี้ยอะคุณจะบอกว่าเฮ้ยมันใช้ความสามารถนะ
อืม อ่า
แต่สุดท้ายตอนที่ไปคัดอ่ะเขาก็เลือกคนสวยอยู่ดีถูก
<chuckles> ถูกถูกถูก
แล้วค่อยมาฝึกเอาทีหลังก็ได้
เออ
ซึ่งแบบมันไม่แฟร์เลยกับคนที่หน้าตาธรรมดาแต่ว่าก็อยากเป็นเหมือนกัน
อ่าฮะ
ก็ตั้งใจเหมือนกันเพราะฉะนั้นกิจกรรมเหล่านี้มันควรจะยังมีอยู่อีกเหรอคะ
<chuckles>
คือเพื่อที่จะลดความเท่าเทียมหรือว่าการถูกแบ่งแยกชนชั้นอะ
อ่าอ่า
กิจกรรมพวกนี้มันควรจะแบบลดหรือว่าหายไปได้แล้ว
อืมไม่รู้ส่วนตัวก็ว่ามันบางทีอ่ะเราดูขบวนเราก็อยากดูคนสวยๆหรือเปล่าอะไรเงี้ยมีหมิวคิดว่าไง
เราคิดว่าการที่จะมีกิจกรรมพวกเนี้ยมันก็ดีแต่ว่ามันไม่ควรจะเอาแค่คนที่สวยใน beauty standard ที่ตัวเองตั้งไว้
อือหือ อ๋อ
คืออยากให้ทุกคนคิดว่าความสวยมันมีหลากหลายแบบแล้วอยากให้ทุกคนคิดว่าแบบทุกคนมีความสวยเป็นของตัวเองอะ
อืม
แบบอยากให้ทุกคนลองเปรียบเทียบกับดอกไม้อย่างเงี้ย ดอกกุหลาบก็สวยใช่ไหมคะ
อืม สวยสวย
ดอกลิลลี่ก็สวย
อืมสวยเหมือนกัน
ทั้งที่สีลักษณะกลิ่นมันต่างกันหมดเลย
อืม
แล้วการที่ดอกกุหลาบสวยมันก็ไม่ได้แปลว่าดอกลิลลี่จะไม่สวยอะ
อ่ะใช่
เพราะฉะนั้นเราควรจะแบบสร้างค่านิยมที่ทุกคนมองว่าความสวยมีหลากหลายแบบและก็มั่นใจในความสวยของตัวเองมันมีวิจัยมาเลยนะว่ามาร์คโมเบียสและแทนยาโรเซนแบลตคือพวกเขาอะได้ทดลองให้คนหน้าตาดีและคนหน้าตาธรรมดาเข้าสัมภาษณ์งานผ่านทางโทรศัพท์ โดยให้ผู้สมัครทั้งสองฝ่ายเล่นเกม
อืม
puzzle เพื่อเป็นการวัดศักยภาพในการทำงานของพวกเขา ผลปรากฏที่ได้ก็คือนายจ้างมีแนวโน้มที่จะรับคนหน้าตาดีเข้าทำงานมากกว่า เพราะคนหน้าตาดีเล่นเกม
อืม
puzzle ได้ในจำนวนที่มากกว่าคนที่หน้าตาธรรมดา รวมไปถึงความมั่นใจที่แสดงให้เห็นออกมาผ่านน้ำเสียงในโทรศัพท์ ทำให้นายจ้างคิดว่าคนหน้าตาดีมีความสามารถในการทำงานดีกว่าคนหน้าตาธรรมดา
อ่ะ
ผลวิจัยชิ้นเนี้ยมันสรุปได้เลยว่าการที่คนหน้าตาดีและได้รับสิทธิพิเศษมากกว่าคนที่หน้าตาธรรมดาเนี่ยมันเป็นเพราะว่าเขาได้รับการชื่นชมบ่อยๆจึงทำให้เขามั่นใจในตัวเองสูงเพิ่มมากขึ้นและทำให้เขาแบบมีความมั่นใจเพิ่มมากขึ้น
อืม
เขาก็เลยดูโดดเด่นกว่าคนรอบข้างที่หน้าตาธรรมดา
อืมอืมอืม
เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยถ้าเกิดว่าเราเปลี่ยนจากการที่มานั่งบูลลี่กันหรือว่ามานั่งแบบบอกว่าอันนี้สวยอันนี้ไม่สวยมาเป็นการชื่นชมให้แบบเขามีความมั่นใจเฮ้ยอันเนี้ยเราสวยนะเราก็มีความสวยในแบบของเรานะอย่างเงี้ย
อืมอืม
มันจะทำให้เขามีความมั่นใจเพิ่มมากขึ้นไหมแบบในสังคมอะ
อ่ะจริง
แทนที่เราจะบอกว่าอันนี้คือสวยอันนี้คือไม่สวย เป็นการบอกว่าเฮ้ยวันนี้เธอสวยจังตาเธอสวยนะจมูกเธอสวยนะอะไรอย่างเงี้ยแล้วคือความมั่นใจมันยิ่งทำให้เราดูสวยขึ้นมากไปอีกอะแต่การที่แบบคนที่หน้าตาธรรมดาถูกเมินถูกอะไรอย่างเงี้ยที่ทำให้แบบเราตกอยู่ในภาวะ
อืม
marginality หรือว่าภาวะชายขอบอะมันทำให้พวกเขาอะยิ่งสูญเสียความมั่นใจยิ่งรู้สึกเป็นส่วนเกินแล้วก็ไม่กล้าร่วมกิจกรรมต่างๆเพราะฉะนั้นความมั่นใจมันคือสาเหตุหลักเลย
อ่าฮะ
เพราะฉะนั้นแบบถ้าสังคมมันเปลี่ยนจากการบูลลี่กันมาเป็นการชมกันอะมิวคิดว่ามันน่าจะสามารถแก้ปัญหา beauty standard หรือว่า beauty privilege นี้ได้
เป็นไงกันบ้างครับหลังจากที่ทุกคนได้รู้เกี่ยวกับ Beauty Standard แล้ว Beauty Privilege นอกจากจะได้ความรู้แล้วก็ยังได้เรียนรู้ประสบการณ์ของมิวมิวมาแล้วนะครับมิวมิวอยากจะฝากอะไรไหมครับ
ก็นั่นแหละค่ะทุกคนก็อยากจะฝาก ให้ทุกคนแบบลองเปลี่ยนตัวเองวันละนิดคือปัญหาเหล่านี้มันมีมาช้านานมากแล้วแต่ว่าวันนี้เราจะมาเปลี่ยนกันค่อยๆเปลี่ยน
อือหือ
จากการที่เรามองว่าความสวยมีแบบเดียวเท่านั้นเป็นความสวยมีหลากหลายแบบนะการที่เราบูลลี่กันเป็นการชมกันเพื่อที่จะให้แบบสังคมมันค่อยๆเปลี่ยนไปเรื่อยๆทำให้ทุกคนแบบกลายเป็นคนที่ มีความสวยแล้วก็มั่นใจทั้งผู้หญิงหรือผู้ชายหรือว่าเพศอะไรก็แล้วแต่ค่ะ
ครับผมพอนี่คือประสบการณ์คือการเรียนรู้นะครับเราจะเรียนรู้กับประสบการณ์ที่ผ่านมาและจะทำให้ชีวิตมีแต่เรื่องดีๆครับผมสำหรับวันนี้นะครับเอื้อก็ขอขอบคุณทุกคนที่รับฟังนะครับแล้วก็จะพยายามทำพอดแคสต์ออกมาเรื่อยๆนะครับวันนี้ก็ขอขอบคุณมิวมิวมากนะครับ
ค่ะ
ครับวันนี้เอื้อก็ขอลาไปก่อนครับสวัสดีคร
สัวัสดีค่ะ
บ